ข้าวเช้าก่อนออกเดินทางครับ เกียงปักทอง โอ้เฮียเฮีย
โอ้ย อันนี้ต้มปลา
สมปรากฏ
ต้มปลากด อันนี้ขาหมู
ตื่นเต้นตื่นเต้น กินข้าวก่อนเนาะ ยายครับ ก็เดินทาง
ไปยังอ่ะ
แต่โทรศัพท์ ไปเลาะไปเลาะ
ไปหรอ
แมน
ไปรอมาได้เราจะไปใกล้แค่ละ
ไปจักบ่โดนดอกเดือน
ฮะ
กลัวๆบ่ไปโดนดอกไปเดือนกลัวๆ
ฮะ โอ้ ให้ยายสันมาหาแม่ใต้เสียมาท่านบ่สัน
ทาน
<laughs>
สิฟ้าวตายไปหยัง <laughs> เดือนเดียวหนึ่งสิฟ้าวตายไว้แท้
จากแล้วเว้ยมันโมโหเอง้
โอ
เอาพอบ่จะได้อย่างเราตาย
เย้บ่ตายไว้ดอก ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน
ฮะ
ถือว่าไปเฮ็ดงาน
เห็นงาน
เออ
เห็นงานมาได้ลูก
เที่ยวไปนำเฮ็ดงานไปนำ
ฮะ
เที่ยวไปนำเฮ็ดงานไปนำ
อ๋อ
เออ
เออ
เนาะ ไปหาเงินเนาะ
เออ
ปัญหามันได้เงินได้บ่บูล่ะ บ่ได้ก็สร้างมันได้ความสุขก็เอาอะ ไปนำไปนำบ่
ฮะ
ไปนำบ่
ไป
ไปเอง
อืม
ไปขี่รถ
ไปแล้วไปนั่งถ่ายทั้งราง
เออ
โลกก็เห็นงานแม่ก็นั่งแนม
เออ เลาะไปเรื่อยๆ ขี่รถออกมาเทศเล่นกัน
มึงสิไปไหนกูขอจะ อย่าไปอันนั้นทาเดียวเด้อ
ใช่อ่ะ
ทาไหนก็ทานั่นแหละบอจะทานั่นแหละหันว่าเขาจับเขาคุ้มเงินอยู่มึงสิไปหาเงินหาทอง อย่าไป ย่างนั่นนั่นย่างนั่น
ยางอันไหนยางแนวบอดี้
อืม
โอเคสบายใจได้
เชื่อกู
สบายใจได้สบายใจได้ ไปไหนนี่
เออ
สวัสดีครับ
ไปเถอะ หาจ้าง
ไปเด้อ
ฮะ
ไปละเด้อ
ไป
ไปละเด้อ
ไปตีโชคดีเด้อ
ครับไว้พรเนี่ย
โชคดีเห็นเงินหลายๆ
ให้ได้เงินหลายๆ
ใช้กระสอบมาแล้วของบางใหญ่
เฮ้ยมันจิมีของใส่วะเราเนี่ย <laughs> ไปแล้ว
เออไปตีโชคดี
ครับ ตอนนี้ไมล์รถ97969นะครับณวันที่10เดือน10ปี68นะครับ เกือบแสนกิโลแล้ว
อย่าเจ็บอย่าจน
ขอพรหน่อยยายมอน
ลูกจะไปเที่ยวขอให้ลูกโชคดี
เฮงๆ เฮงๆปังๆ
เฮงปังๆอย่าเจ็บอย่าจนอย่างนี้แต่คนหาคนหอมนะลูกเด้อแป๊บไหนก็มีแต่คนหาคนหอม ให้พรให้ลุงได้ให้จับ
เดินทางก่อนครับผมได้เวลาเดินทางแล้ว โอ้ครับก่อนออกจากบ้าน ได้ลง พ่อมุมนะครับ ขอให้นะครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ ก่อนเดินทางครับ ได้พระคุ้มครองแล้วครับ ขอบคุณครับผม
ครับ โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับ ไปเนาะเร็วเนาะ เดี๋ยวไปส่งหลานไปโรงเรียนด้วย อ๋อไปบุญก็ได้ ส่งดีโอคนหน่อยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนะ ฮะ บอกให้บ๊ายบายก็บอกบ๊ายบายไว้ ไปทางไหน ภูมิเขาแถวมาแล้ว ไปไป ทำไมเดินแบบนั้นล่ะ วันนี้ผมมุ่งหน้าสู่วัดไผ่พัฒนานะครับผมตอนนี้อยู่ที่ แยก นาเจริญนะครับก็ออกจากบ้านมาประมาณ 2-3 กิโลครับผม ก็เดี๋ยวไปไหว้ขอพร ที่วัดไผ่พัฒนาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวเขาไปไหว้หลวงปู่กันนะครับ บรรยากาศ ข้างในเย็นสบายครับ นักท่องเที่ยวก็ มาแบบ อันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ ถ้าข้างในนะแต่ข้างนอกก็พอมี ช่วงนี้ความไม่สงบเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตไหว้หลวงปู่นะครับ โอเคนมัสการหลวงปู่สวงเสร็จเรียบร้อยกราบไปแล้วก็ เดินทางกันต่อครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศ รอบๆ นะครับ วิหารสวยอยู่นะ โอ้วิหารหลังอีกหลังนึง โอเค เราจะไม่ไปครับ เราจะมาแค่นี้ เดี๋ยวทุกคนมาหาเอง เห็นไหมไก่เยอะมาก โอบงโกแปลว่าอะไรครับโอบงโก โอบังโกนะครับ แปลว่าอะไรครับผมบอกหน่อยนะ ตอนนี้ 11:09 ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ ศรีสะเกษอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยว เป้าหมายต่อไปคือ ภูจองนายอยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ก็วิ่งเส้นเลียบชายแดนนี่แหละ ไม่เข้าเส้นหลักนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 160 กิโล น่าจะได้ 160 กิโลเมตรครับ <coughs> ตอนนี้ออกจากถ้ำวัด ถ้ำผา วัดถ้ำพึ่งนะครับ ดาวดึงส์ ก็ เดินทางกันต่อครับผม ให้ดูถนนข้างหลังครับ เป็นแอ่งลงมาครับ ดูไปข้างหลัง ฝนจะตกไหมเอ่ย ภูเขานะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ เป้าหมายต่อไปภูจองนายอยครับ ทำไมมันใกล้เขาพระวิหารเข้าไปทุกทีนะครับ โอ้ 21 กิโลภูสลอนแล้วก็เขาพระวิหาร 45 น้ำยืนครับ ตอนนี้เวลา เที่ยง 35 นาทีนะครับ ก็ ถ้าถึงภูจองก็ประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีครับอีก 82 กิโลนะครับ ก็ เดี๋ยวจะหาที่กินข้าวก่อนเนาะ หิวข้าวแล้ว โอเค เจอฝนซะแล้ว ยังไม่ถึงภูสลอนเลยครับ ตอนนี้อยู่บ้านหนองอุดมครับ ฝนตกครับแวะเข้าร้านก่อน เข้าร้านค้าก่อน โอ้ย นี่คืออุปสรรคแรกของการเดินทางนะครับ หาอะไรกินก่อน วันนี้ใช้เงินหมด 120 บาทแล้วนะครับผม ยังไม่รวมกับน้ำมัน ถ้าน้ำมันยังไม่เติมนะเติมเต็มถังมา ใช่ฝนตกครับ ขอนั่งพักก่อน ก็ตอนนี้ผมอยู่ปตท.น้ำยืนนะครับ แถวโรงพยาบาลนี่แหละ ว่าจะเข้าภูจองนายอย แต่เมื่อกี้เช็คข้อมูลแล้วนะครับ ภูจองนายอยไม่เปิดให้กางเต็นท์นะครับผมแต่ว่าสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้นะครับ ข้อมูลก็คือณปัจจุบันนี้คือวันที่ 10 นะครับ เดือน 10 ก็ เลยคิดว่า จะผ่าน แล้วก็จะขึ้นไปแถวสิรินธรนะครับ น่าจะมีจุดที่ น่าจะกางเต็นท์ได้ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเค เราไปต่อกันนะครับ น่าจะประมาณ5 โมงน่าจะถึงนะ ต้องทำเวลานะครับ วิ่ง ไม่ได้วิ่งเส้นหลักมันก็จะ ทำเวลาไม่ได้นะ ยิงยาวอย่างเดียวไม่ได้ครับ มันต้องค่อยๆไป โอเค ไปต่อครับ 12:34 นะครับ ตอนนี้อยู่น้ำยืนนะครับ ว่าจะเข้า ขุนจองนายอยนะครับ แต่ว่า ไม่มีที่ให้กางเต็นท์นะครับ พอดีตอนนี้เขาไม่อนุญาต <coughs> ก็เลยว่าจะผ่านนะครับจะไม่เข้าส่งนะครับ ก็จะขึ้นสิรินธรเลยนะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเนาะตอนนี้ ประมาณ130 กิโล น่าจะไปถึง5 โมงเย็นครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตก ไปยังถนนหมายเลข 2248
โอเค เดินทางกันต่อครับ น้ำมันถังแรก ครับผมเหลืออีก2 ขีด อีกประมาณ63 กิโล จะถึงสิรินธรนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมง เติมอากาศ โอ้ยปวดตูดแล้ว เข้าห้องน้ำแป๊บนึง แวะเติมน้ำมันไป220 บาทนะครับ เต็มถัง กลับบ้านเลยดีไหม <laughs> วันแรก นี่กลับบ้านเลยดีไหมโอ้ยวิ่งไปกี่กิโลนี่ไม่ได้ดูเลย ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก63 กิโลนะครับผม ก็ประมาณ1 ชั่วโมง กับเส้นทาง ไล่ตะเข็บชายแดนนะฮะ ก็ว่าจะไปหานอนแถวๆสิรินธรนี่แหละ ฝนจะถล่มหรือเปล่านะ รถก็เสียงดังมากจะรอดหรือเปล่าครับวันแรกเองนะนี่ โอเคไปกัน ติดฝนนะดิ เป็นนักนำทางแต่กลัวฝนนะดิ กลัวไว้ก็ดีครับตอนนี้ไม่มีที่หลบ หลบฝนในห้องน้ำโอ้ยโด จะถึงที่นอนไหมเนี่ย โอ้ยปวดตูดปวดตูด มาลุ้นกันจะหยุดไหมนี่ ขอนอนในปั๊มนี่ป่ะ นี่จะ6 โมงแล้ว ถึงไหนโอ้ยหาที่พักยังไม่ได้นะครับ ประมาณ17 กิโลนะครับจะถึง พักยังไงแล้วเหนื่อยแล้ว รถจากคว้างบอ6 โมงกว่า ถึงที่พักแล้ว ลุยฝนมาครับวันนี้จำใจต้อง นอนห้องเลยนะ เพราะว่า ก็โอเคเอาพอนอนนี่แหละ มันค่ำครับฝนตกด้วยก็เลย หาที่กางเต็นท์ไม่ทันนะ คืน600นะครับ ก๊อตบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ อยู่ ก่อนถึงสิรินธรนะครับ แถวๆ อะไร ช่องเม็ก ก่อนถึงวัดภูพร้าวนะครับ ห้องน้ำ โอเค ใช้ได้ ขอพักผ่อนนะครับ